เออนั่งนี่ละ
เฮฮากันเลยนะ
เออ
นี่ไงครบกันทุกคนเลย
เออ
ไดมอนด์ก็มาเช็คชื่อหน่อยครับไดมอนด์ อ่าผืนดินผืนน้ำอ่ะแม่ยาด้วย
เออ
นี่คุณเรากำลังจะไปกิน เค เอฟ ซี กัน นะ นี่ไงต้องไปกินของจริง สดๆจากที่ร้านเลยดีกว่า
แต่ดินขยับไว้หน่อยมัน
พื้นนี้เนี่ยเตรียมท้องไปเต็มที่เลยนะ นี่แต่กินเยอะไม่ได้หรอกพื้นดินเดี๋ยวที่นั่งไม่พอ
พี่ดีมละใครถึงกับเก่า
<laughs> เออ อาจจะต้องขากลับอาจจะต้องมีใครอ่ะไปอยู่ข้างหลังก็ได้นะ
นี่แหละ
พื้นดินนี่แหละนะรู้ตัวด้วยนะ
ขยับไว้หน่อย
โอเค
มันเบียด
เจอกันที่ร้าน
นี่
คนนี้เป็นคนที่บอกเรา ให้รู้ว่านี่คือวันพระนะ
บ่บอกกับหูอยู่เด้อ
เออ วันพระ
เห็นว่าเข้าอันนั้นว่า
เขาอาจจะบอกชื่อเขาก็ได้ว่าเขาชื่อวันพระ
พวกขมิ้นเมื่อหันหัวมันถึงหัวอาย
มันไม่ได้วัดตรงนั้นเป็นศาลากลางหลังเก่า
วัดกลางไม่ใช่วัด
นี่มันคืออะไรอ่ะ
เป็นศาลา
ถึงแล้วครับเด็กๆถึงแล้ว พื้นดินเนี่ยเพิ่งหลับ ใจเย็นๆนี่
ไม่หรอก
เค เอฟ ซี เนี่ยอยู่ในปั๊มปตท
เมื่อกี้ยัง
ม่วงสามสิบนะจ๊ะ
ตาย เดี๋ยวนี้เราลงไปอยู่เมืองคือเก่า
อ้าว นี่ไงร้านใหญ่เลยตรงนู้นน่ะ
ระวังรถจากซ้าย
อ้าวไป เดี๋ยวเราก็หาที่จอดกัน
เออมันมากมาจักสื่อกินเนาะ
นี่ไงเค
เอา
เอฟ ซี เบลเลอร์เลย
เออโอเค
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวเข้านี่กัน เดี๋ยวจอดกัน
อยากให้
เด็กๆก็ไปเตรียมตัวรอนะ ไป นะ เออย่างขามทาง โอ้รีบเลยเอาขึ้นไดมอนด์ไปเข้าห้องน้ำบ่
จักปาก
เออจักมองไปพวกนี้ไปเอง นั่งนิ่งนิ่งนิ่งไปแล้ว อืม อ้าว เรียบร้อยถึงแล้วจ้า อ่า ไปสั่งกันมาหรอ
นะ
ไปสั่งกันมาหรอ
พวกเป็น
เออจะได้เป็นเลย เอาแบบไหนดีพี่น้ำมาแบบไหน ฮะ
เอาสุขใจแล้วจุใจ มันมีได้ไก่กี่ตัวต่างกันยังไงคะ
เอาเอารสต้า แล้วก็
อ่ะไปไปสั่งเลย
อันนี้
เอาแบบที่มันได้เยอะเหรอ
นู่นหลวงเลยนะ
ปลาด้วยอ่ะ
อะไร
จุใจเหรอ bucket จุใจ
จุใจได้ไก่กี่ชิ้นคะแม่มองไม่เห็น
อ่าได้ไก่ทอดหกชิ้น
สุขใจเหรอคะ
สุขใจได้เจ็ด
แล้วอะไรที่ต่างกันอีก
อ่า
ต้องงั้นเอา
คือน้ำเอาอะไรนะเมื่อกี้
เอากี่ชุดอ่ะน้ำสี่แก้วใช่ไหม
อ่ะอันนี้เหรอ
เอาเอาตัวนี้ด้วย
อ่า
เอา double roll สองชิ้น
นี่เราดูดูนี่ได้ไหมล่ะ <laughs> รอ
ไม่ได้ไม่เหมือนกัน อืมไม่มีเหมือนกัน
เอากี่ชุดชุดเดียวเนาะ
เอาชุดสุขใจชุดหนึ่งแล้วก็ double roll สองชิ้นค่ะ
โอเค อุ้ย เป็นดินล่ะ
คืนนี้ไปเข้าน้ำไปมาแล้ว
แต่ไม่ได้ไปเหรอ ไปมาแล้วที่นั่งมันจะพอกันไหมล่ะ
ไปเที่ยวเสาร์
หืม
ไปไป
นั่งเบียดกันไปไหม เดี๋ยวรอก่อนเนาะเดี๋ยวรอแม่มาก่อน
แม่ไม่ได้ไปแม่บอกว่าแผ่นดินเลยเดินเลย
เออเดินเลยไปใช่ไหม <laughs>
อ่า
พลาดไป
ระวังหนีบ
อ่ะนั่งนั่งนั่งตรงนู้นแหละนั่งตรงนู้นแหละได้อยู่
ก็ได้หนึ่งพันห้า
มันเผา
เราจะสั่งมันเผาเหรอ
ยัง
อันนี้ หนึ่งศูนย์ห้าสิบ พื้นดินอายุสามสิบฉันเห็นดู อาถ่ายอยู่เนี่ยเหรอ พ่อ ประมาณนี้คืออะไรอ่ะ เกิดน้ำ ไปกดน้ำไปกดน้ำ
มาหันมามาหันมา อ่ะมาได้มาแล้วใครแล้วเนี่ย เนาะ ลูกค้าพวก ลูกค้าก็โทรเข้ามาอ่ะ ถ้าไดมอนด์ก็เข้าได้โน้นแหละ
ตัวนี้เป็นยัง
ค่ะอันนี้คือ เดี๋ยวดูซิมันคือข้าว
เข้าเฉย
ตัวนี้เป็นยัง
นี่คือข้าวอ่าจ้าเป็นไงไดมอนด์อร่อยไหม เธอรีวิวไว้หน่อยสิ รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ๆเผ็ด
ดีไหม
มันเบิดน้ำหมดน้ำมัน ก็ปรุงเขามันเขาก็เขามันไก่ เขาไก่
อ่ะสู้สู้
ขอวางก่อน
สู้กันเต็มที่เลย
เมื่อนั้นมามาฝากแม่ไว้ก็ได้เด้อแก ไม่ได้มาโดนกล่อง
ต้องอย่างนี้ดิ
คือคิวโรตี
เออ แต่น้ำก็กินนะอร่อยเหมือนกันนะ
กินคือขนม คือข้างนอกคือโรตี
แต่เด็กก็กินเยอะมันไม่เป็นไรหรอ สู้ได้ไหม ไหวไหม โอเคดูดน้ำด้วย
จองชิ้นนี้
อืม
เราจะจองเอาเนื้ออบเหรอ
เออกินบ้าง
แสบกันหรอ
ซื้อน้ำมากินเลยนะเอาข้างนอก
ยาก็กินกับข้าวไง อันนี้มันชื่ออะไร
ไก่
อันเนี้ยอ่า เมนูนี้ชื่ออะไรไม่รู้
โรไก่
โรไก่ ข้างในคือไก่
ชิคแอน
ข้างในคือไก่ ข้างนอกก็คือแป้งโรตีใช่ไหม
แป้งตอร์ติยา
หรือว่ายังไง
ขายมาเนิ่นนานแล้ว
เป็นน้ำสีหน้าแบบนี้กำลังจะบอกว่า จริงๆแล้วมันเป็นของตื่นน้ำนะตื่นน้ำแหละเป็นคนสั่งมา
ทอด อืม
ก็ไปสั่งเพิ่มให้ได้นะ
สั่งเพิ่มก็ได้
เอาไหม
ทีนี้มันเบิดสะก่อน
เดี๋ยวคุณพ่อจะไปเอามาอีกสองชิ้นให้ย่าก็กำลังอร่อยนะ
แต่เรื่องเป็นไป
มันชื่ออันนี้ใช่ไหม
มันมีรูปให้ดูอยู่ แต่เห็ดแมงมอน
หวานต่างๆ
อ่า อ้าว
กัน กิน
ไปหยิบเอา หยิบเอาได้เลย เฮ้ย
ไม่ตามไม้เด็ก
เรายังเหลือเนี่ย ยังเหลือไปปลาเลย <laughs> คุณนี่แต่กินไม่คุยกับใครเลย
แม่แม่แม่คุยเลย
นี่กินต่อน้ำยาเนี่ย เนี่ย
กำลังไป
ก็เป็น ตัวสติ๊กนะ ของพวกเธอ อันนี้ก็จะเป็นสติ๊กของแม่ย่า อันเนี้ยสติ๊กเนี่ยของแม่ย่า อันนี้ชิ้นเนี้ยอยากให้แม่ย่า ร้อนใช่ไหมล่ะ มันร้อนใช่ไหม <laughs> น้ำเธอไม่ร้อนเหรอ ฮะ ไม่ร้อนเลย
เลมอน
อ่ะอันนี้เอาไดมอนด์ไป
แบ่งกันคนละคำสองคำแล้วกัน
เออ หมดแล้ว
แกกินอย่างก็กินนะ
พ่อก็จะได้กินด้วยเหมือนกัน เหลือให้ให้ได้ลองแค่นี้เอง เหลือเด็กๆแล้วนะ นี่เอาอีกไหม เอาไหม แต่ว่ากินให้นี่มันที่อยู่ในกล่องให้หมดก่อนดีกว่า <laughs> อันนี้ก็ ง่ายอยู่หรอก วันนี้เราไปแต่หัวค่ำ มันก็จะได้มีเวลาไปหาที่จอดรถแล้วก็ ไปเล่นนู่นนี่นั่นก่อน เราแค่เล่นนะเราไม่กินนะ
ในกล้อง
เล่นเมื่อยกันเลยกินกินพักผ่อน
น้ำดูเลย มันมองเห็นเองถึงกินหญ้าอันนี้เรามองเห็นไกลแต่นี้มองเห็นใกล้
น้ำ น้ำอ่ะ เราก็จะเอาไปจากที่บ้าน น้ำเปล่าอ่ะ
เดินเข้าไปซื้อของกิน
ดูว่าเราไม่สามารถไว้ใจพ่อได้แล้ว
ถือไปนั่ง
พ่อไม่เดินเข้าไปหรอกนะ
ตอนจอดรถอะ
คนแน่นมาก
ไม่ไหนยาวมากหรอ
หนูไว้ใจพ่อไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
เราจะไปจอดรถก่อนแล้วค่อยเดินมาพร้อมกัน จะไม่เดินแยกกัน
อืม
ถ้าเดินแยกกันมันจะหายกัน ใช่เหมือนตอนนั้น
ฉันน่ะดูเธอสามคนฉันไม่ไหว
เหมือนตอนนั้นอ่ะคือพ่อไปจอดรถไกลมากแบบแยกกันอ่ะในว่าหาไม่เจอนู่นนี่นู่นนู่นมาก
มาก
เฮ้ย หนูก็ตายปวดขาแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่หนูกลัวกว่าการปวดขา
น้ำเหนือ
แมงสาบถ้ารถเราเข้ามาในนี่เราจะเห็นคนเราหน้าตาแบบ
เออ นี่กระบ่นนะจริงเลยโอ้ย
แล้วมันไม่เป็นจริงเหรอ
นี่ไงรถเรา
แต่อะไรอ่ะ อ่านว่าอะไรอ่ะป้ายเหลืองๆนี่ไงเราดูหน้าคนลาว
อืมพ่อแล้วจริง
เราอยากไม่เคยเห็นหน้าคนลาวมาก่อน
อืม
คนลาว เออ โอ้โหเปิดมานี่ไงคนลาว
อืมก็ก็ก็คนบ้านเรานี่แหละ ก็คนเหมือนเรานี่แหละต่างกันตรงไหนอ่ะ เธอก็เป็นอะไรของเธอขนาดนั้น
หน้าเขาดูเหมือนคนไทยจะตายไป
อืม ก็ไม่ต่างกัน
เอ้าทำไมรถเรามันมาสองคันเลย
โอ้โห
คนเดียวกันเลยเหรอ
ว่านั่นดิ
ทะเบียนสีเหลือง
สวีเดนสบัดเด็ก
ไปเรื่อง
เขาเขียนว่าสวรรค์นาเขต
จังหวัด
ยังก็ใส่เปลี่ยนไป
เป็นรถของแขวงสวรรค์นาเขต
ไป
ของประเทศลาวหรือของประเทศ
เราไม่อ่านเอาลาออกเลยเหรอ
จะต่างกัน
อันไปเรื่องมา
อ่า มันจะไม่เหมือนกันนะ
มีบอกนะว่าแม่เป็นคนลาว
การของไทยเขาที่เป็นรถส่วนบุคคลจะเป็นป้ายเหลือง
อืม
ของเราจะเป็นป้ายขาวพื้นดำของเราป้ายเหลืองพื้นดำ
จำปาสักอ่ะ เฮ้ย ทาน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 
นี่ นี่ล้างมือตรงนั้น
ยัง
ล้างมือ
นั่นคือว่า
อ่ะก็พาไปละ
ได้ อ่าไปฝึกไปฝึกเลย เดี๋ยวมันจะเอาอะไรเอาเนื้ออีกไหมมา หยิบได้เลย หยิบเอานี้ได้เลย
แต่ แล้วแป้งนี้มันคล้ายๆเหมือนแป้งอะไรตัวนั้นอ่ะ
ถูกไหม
เกี๊ยว
อืม
เหมือนแป้งของฮอทดอกของอิตาลีอ่ะ
กินอร่อยดีไหมล่ะ
แป้งพิซซ่าของอิตาลี อร่อย
ตัวจบที่สุดก็ เค เอฟ ซี แหละเนาะ กินง่าย อร่อยด้วย โอ้โหเธอ คนเดียวเลยเหรอ คือน้ำ ไม่แบ่งแผ่นดินไม่แบ่งเลมอนบ้างเลย อืม แบ่งกัน คือเด่น เอาไหม คือน้ำมันก็ต้องแบ่งอ้ายด้วย อ่า แบ่งกันนะ กินด้วยกันก็แบ่ง ดีกว่า อ้าว โอ้ย เละ เละ หล่นไปแล้ว หล่นไปแล้ว เมื่อกี้หล่นไปแล้ว
เอาไว้
ข้างล่างมีไหม อ่ะไปไป
แม่ปล่อยประตูแล้วนะ
ทำไมเราอุตส่าห์แบบ
อ่ะไป
อะไร ส่วนอะไรกาแฟ
อ่ะ
อันนี้
อันนั้นร้านกาแฟนู่นกาแฟนกแก้ว
ไม่สามอย่างแบบว่า
ไงบักสูง
แก้วละหกสิบบาท อ้าวไปไหนกันอีกอ่ะ
ห้องน้ำก็
ห้องน้ำอีกแล้วเหรอ
กินกันไปให้
เราไปกันหลายรอบแล้วนะ
ไปล้างมือไปฉี่
รออยู่นี่นะรออยู่นี่นะ
เร็วเร็วเอาไปเร็ว
เออเอาเหลือแค่เรา
พายาขึ้นรถไปกันไดเดี๋ยวไปถ่ายอะไรหน่อย
อ่าเหลือแค่เรา
ถือของกลับบ้านจะกินไม่หมด
นี่ไง นี่คือ เอาไปกินนะกินเพิ่ม ไปเรา
ไปพายาขึ้นรถอะ
ไป ขึ้นรถ
หาเด็กหน่อยพา
อ้าวผืนน้ำมา ไดมอนด์มา
แม่คะ
เดินดูทางด้วย ระวังรถนะครับ นะไดมอนด์ ระวัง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  เอามามามา
เมื่อกี้ป๋องเมื่อกี้ป๋องแบก
เออ
ไม่ลิง รู้ได้ไง รู้ได้ไงอ่ะก็เห็นเนาะ
เอามาถึงรถแล้วละ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ
จริงเหรอ
รอก่อนรอก่อน
ไม่ใช่
เพราะต้องกดอันนี้ก่อน
ไม่ได้ตัวสูงๆหน่อยหน่อย
อ่าเปิดแล้วครับเปิดแล้ว อ่าขึ้นรถได้
ไม่
นะ
จากที่หลังจากให้เดี๋ยว
ไปเด็กๆไดมอนด์ผืนน้ำ
เราคนนี้ไม่อิ่ม
ไปเรากลับกันเถอะ
ใช่คนนี้จะไม่อิ่ม
เตรียมกลับกันได้แล้วพื้นที่เนี่ยอยู่ข้างหลังอ่ะเป็นยังไงบ้างเนาะ
นี่ถ่ายตัวนี้
แล้วใครขุนก็เรียกนางก็โมไป
อ่า เอา กินอิ่มเยอะแล้วเราเรากลับบ้านกันดีกว่า นะเจอกันที่บ้านเลย